อ่ะเด็กๆเป็นไงบ้าง
ก็มันอยู่ในหนังสือ
โอ้ น้องเราจะไปเที่ยวเชียงแสนไปศึกษาแหล่งประวัติศาสตร์ ตอนนี้จะเปิดประสบการณ์ในการขึ้นรถประจำทางครั้งแรก พี่กันยืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้ อ่าตอนนี้รถเมล์มาแล้วนะคะ อ่าแล้วก็โบกมือ อ้าวดูให้กันหน้ากวักมือรถกวักมือรถอ้าวรถมาแล้ว อ่ะ ค่ะไป พี่กันขึ้นรถเลย อ่าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะ พี่กันเลือกนั่งเลยนะข้างหน้านี้ก็ได้ลูก โอเคขยับเข้าไปข้างในเลยค่ะ อ่าตอนนี้รอไม่นานใช่ไหมคะพี่กัน แป๊บเดียวนะโอเค ว้าวนี่นะคะ อ่าเราขึ้นรถเมล์แล้วจะไปที่ไหนนะคะพี่กัน จะไปเชียงแสนเนาะมาแล้ว
ครับผมชั่วโมงละ
ค่ะอ่ะเป็นไงบ้างพี่กันถึงแล้วใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะ
ครับใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
ก็ประมาณสิบนาทีเนาะจากที่ป่าสักน้อยมาเชียงแสนเนาะโอเค ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงเชียงแสนจุดที่เราลงรถเมล์เมื่อกี้นะคะตอนนี้เรามาอยู่ตรงวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะคะซึ่งเดิมในอดีตนั้นนะคะ เมืองเชียงแสนถือเป็นเมืองที่มีความสำคัญระดับเมืองหลวงสำหรับล้านนาเลยนะคะเดิม มีชื่อว่าเวียงหิรัญนครเงินยางนะคะหิรัญนครเงินยางซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองเชียงแสนซึ่งบูรณะสังหรณ์โดยพญาแสนภูนะคะพระราชนัดดาของพญามังรายปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะซึ่งจะมี กำแพงเมืองเก่าๆมีพระพุทธรูปเก่าแก่นะคะ ค่ะ อ้าวตอนนี้เรามาตามหาเด็กๆก่อนจ้า เด็กๆมาแล้วสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะวัดเก่าแก่เนาะอาป่าเราจะพาไป กราบสักการะ พระสิงห์เนาะสิงห์หนึ่งนะคะไป นำไปเลย let's go
นั้นไปไม่ได้ลูกกันต้องมาทางนี้ค่ะ เขาบูรณะอยู่
อ้าว อ๋อตอนนี้เขาบูรณะเขาไปให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งค่ะลูกตอนนี้เขาบูรณะซ่อมแซมอยู่ค่ะเราต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งค่ะไป นี้น้องสนใจเทียนประจำวันเกิดเพื่อจะไปบูชานะคะ น้องเกิดวัน พุธสีเขียว พี่การวันศุกร์นะคะ สีฟ้า น้องสีไหนคะ
ไม่มีเสา ของน้องสี ก็เอาสีอะไร อยากได้สีอะไรก็ได้ไม่เป็นไร
หยิบเลยค่ะ สีไหนก็ได้ค่ะ น้องสีไหน น้องจะสีม่วงได้เลยค่ะ ออกได้ไหมคะ พี่การเอาสีไหนลูก เอาเลย หยิบไปเลยค่ะ หยิบข้างในเลยค่ะ อ้าว ได้แล้ว น้องรักได้สีม่ว
เอาโชว์ให้แม่ดู
ง
สวยไหม
ชูบสวย อ้าว ไป
เข้าไป
เอาไปหยอดที่ตู้บริจาคนะคะลูก อ้าว พี่กันหยอดเลย ของน้องรักก็หยอดเอง ถึงไหม ฮึบ
ถึงปะไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาเข้าไป ครับ
อ่า น้องรักหยอดเลย
เอาละ
เปลี่ยนสีดีกว่าอยากเอาสีเหมือนน้อง
เอาเลย ใช่ไหม อ่า
หยิบเอาเลย อ่า น้องรักมาอยู่กับมามี่ก่อน ให้พ่อเล็กอุ้มก่อน
ไม่เป็นไรมา
อ่า
ครับ
อ้าว พอจะอุ้มทีละสองเลย ชึบ
โอเค
ไป
อ่าไปค่ะ
เราเข้าไปกราบ สักการะบูชาพระสิงห์ในศาลาไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมบูรณะก่อนค่ะ ยังไม่เรียบร้อย ฉะนั้นนะคะ แต่ อ๋อ เราก็เลยเดินชมพระธาตุอยู่รอบๆนะคะ แต่เราเจออะไรนะ
น้องเหมียว
น้องเหมียวอยู่ไหน ว้าว น้องเหมียว โอ้ย
เดินไปหามันได้ไหม
พวกเราก็เจอน้องหมา
เด็กๆเจอแมวขาวอีกแล้ว
เราเจอน้องหมาด้วย
อ๋อ มีสัตว์อยู่ในวัดด้วยนะคะ อืม มันหันหน้ามามองยิ้มเด็กๆเลยใช่ไหม โอ้ยเด็กๆกับน้องเหมียว ชอบเหลือเกิน เห็นเหมียวที่ไหนก็ต้องขอเล่นด้วย แต่น้องเหมียวนี้ต้องดูก่อนนะ มันใจดี มันเป็นแม่ใช่ไหมเนี่ย ดูนมมันสิ สงสัยมันมีลูกอยู่ มันหิวอ่ะ เล่นกับเด็กๆเลย อืม ตัวสีขาวด้วย
ขาวลายดำ
น้องน้องเหนียวสงสัยสบายพี่กันจับคอจับลูบลูบมันเพลินเลย ตอนนี้เราจะไปเดินเวียนเทียนที่พระธาตุเจดีย์หลวงค่ะใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย ค่ะ อันนี้เป็นยอดเจดีย์ที่อยู่ ปลายโน้นนะคะ ยอดเจดีย์หักณวัดเจดีย์หลวง ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะคะ อันนี้เป็นยอดที่อยู่ข้างบน เนื่องจากแผ่นดินไหวเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เราก็เก็บไว้ตรงนี้นะคะ เด็กๆเดินไปทางโน้นแล้ว อ่า ตีของนะคะ ให้ชื่อเสียง กึกก้องดังทั่ว โลกเลย อ้าว
ใช่ไหม